ครับ เอฟ ซี ครับ Ying Chanel มาสวนสตรอเบอรี่กันครับผม เก็บหญ้าสตรอเบอรี่ครับ คุมลูกน้องเก็บหญ้า เดี๋ยวมามาดูหน้าตาลูกน้องกันครับผม ว่าหน้าตาลูกน้องผมเป็นยังไง ว่าจะน่ารักแค่ไหน สวยแค่ไหน <laughs> อู้ยุ่งหลายพี่น้องเลย ขออนุญาตกลับกล้องครับผม นี่ครับลูกน้องผม
สวัสดีค่ะ
เปิดหน้าหน่อย เอฟ ซี อยากเห็นหน้าลูกน้อง
แดดฮ้อนค่ะ แดดฮ้อน
<laughs> ลูกน้อง
เด้อมา เอาหญ้าสตรอเบอรี่มาเอามุนเอาให้สตรอเบอรี่
คุกเข่าครับ
ชีวิตอยู่เมืองนอกค่ะ
แสนจะสบาย
แสนจะสบาย
เขาบ่ได้เทเงินไว้ทางอันคอนกรีตเด้ครับ หน้าฮ้อนฟินแลนด์เงินสิอยู่ในป่าครับผม
มาค่ะมาถอนหญ้าสตรอเบอรี่ ถอนแล้วก็ ถึงหนามันสุกกับ มาเก็บค่ะ ถอนหญ้าเสร็จแล้วก็มาเก็บเนี่ยค่ะ ต้นหญ้าเอ็นยืด เก็บด้วยนี่ ต้นมันใหญ่ดี
หญ้าเอ็นยืดต้นใหญ่บ่ครับ ตู้สีแดงใครอะที่รักเข้าไปอยู่ซื่อๆกันเด้อ
ไม่เป็นไรเราเดินถ่าย
เฮ้ยสับประชาม sorry สับประชาม ผู้ใดคิดฮอดวะ ห่อเขาใหญ่ครับผม <laughs> ห่อเขาห่อเขา ยุงเยอะมาก เหนื่อยไหมคนดี มีพี่เป็นแฟน
สิว่าบ่เมื่อยกับบ่แมน จะว่าเหนื่อยก็ไม่ใช่ จะว่าไม่เหนื่อยก็ไม่ใช่ เพราะทำได้อยู่ จะถอนหญ้าออกค่ะ
ยุงเยอะมาก
เพื่อให้สตรอเบอรี่เป็นลูกดกๆ
ไม่งั้นมันจะกินปุ๋ยหมด
ไม่เป็นไร เก็บสตรอเบอรี่ค่ะถอนหญ้าสตรอเบอรี่ ในสวน ออน ออน เฮ็ดรับกันบ่ เออเดี๋ยวเฮ็ดต่อไปพุ่น
ไหนบอที่รัก
เดินกับพื้น คลิปหนึ่ง
อ่าที่รัก ฝากคลิปให้ เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยค่ะ
กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผ ม จะได้เห็นคนสวย
ให้ดูชม
โอเค บ๊ายบาย